สวัสดีค่ะตั้ง เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนค่ะท่านใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจทางช่องน้ำเด้อค่ะเด้อคลิปนี้ก็มาตามต่อแนวทางของปู่ขุนเนาะค่ะเนาะ ปู่ขุนเพิ่นให้ชุดเต็มมาและค่ะ เจ้ลำไยก็จะได้ลงตัวเลขให้ เอฟ ซี ได้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ เอฟ ซี ผู้เพิ่นรอคอยล่ะค่ะผู้เพิ่นรอคอยก็มีค่ะชุดเต็ม เอาไปเบิ่งเป็นแนวทางเด้อค่ะเด้อชุดเต็มนี่เพิ่นก็จะให้มาหลายตัวเนาะ แต่ชุดเต็มของปู่บ่เคยหลุดบ่เคยพลาดค่ะแต่มันจะอยู่ในตัวใดนั่นก็ลอง พิจารณาไปนำกันอีกเทื่อนึงล่ะค่ะบางเทื่อปู่เพิ่นก็เน้นมาถูกตัวอยู่ บางเทื่อก็เน้นมาบ่ถูกตัวแต่ก็อยู่ในชุดเต็มนี่ล่ะค่ะตามที่ปล่อยๆมาเนาะ เอาไปเบิ่งใส่สูตรคำนวณของทาง เอฟ ซี ล่ะค่ะหาเทื่อ เอฟ ซี เพิ่นมีสูตรมีหยังกะตัวเลขตัวใดมันชนมัน มันชนกันล่ะค่ะเพื่อมักเพื่อชอบเนาะค่ะเนาะ ทางช่องก็นำมาเสนอเป็นแนวทางเด้อค่ะเด้อแนวทางตัวเลขกะ มีผู้ชอบผู้บ่ชอบเนาะค่ะเนาะหากท่านใดมักท่านใดชอบก็ตามได้ค่ะคลิปนี้เดี๋ยวเก๋ลำไยพาไปเบิ่งตัวเลขของปู่ค่ะ ค่ะมาเบิ่งตัวเลขชุดเต็มเนาะค่ะเนาะชุดเต็มของปู่เพิ่นก็ส่งมาให้ คือเก่าคือเดิมล่ะค่ะเพิ่นส่งมาให้ผ่านทางโทรศัพท์เนาะ งวดประจำ งวดประจำวันที่สามสิบเอ็ดค่ะ สามสิบเอ็ดกคหกหก ปู่ขุนค่ะ ปู่ขุน ชุดเต็ม ค่ะชุดเต็มของปู่ ปู่ขุนชุดเต็ม ชุดเต็มปู่ให้มาเดี๋ยวเบิ่งในโทรศัพท์ก่อนค่ะเต็มเพิ่นส่งมาให้แล้ว ค่ะนี่ชุดเต็ม ชุดเต็มงวดประจำวันที่สามสิบเอ็ด ปู่ให้มา หลักสี่เนาะ หลักสี่มาก่อน หลักสี่มี สี่ เจ็ด สี่ ศูนย์ สี่ สาม สี่ เก้า สี่ หก สี่ สอง สี่สอง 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 เจ็ดศูนย์ เจ็ดศูนย์ เจ็ดสาม เจ็ดหก เจ็ดเก้า เจ็ดเก้า เจ็ดสอง เจ็ดสอง ศูนย์ สาม ศูนย์หก ศูนย์เก้า ศูนย์ สอง ศูนย์เก้าศูนย์สอง สามหก สาม เก้า สามเก้า สามสอง สามเก้าสามสอง หกเก้าหกเก้า หกสอง หกเก้าหกสอง เก้าหกสอง เก้าสองค่ะ ชุดเต็มของปู เก้าสองเลขสามตัวปูไห่มาเลขสามตัว เลขสามตัว เจ็ด หนึ่ง เก้า เจ็ดหนึ่งเก้า สอง ศูนย์ เก้า สอง แปด เก้า สองศูนย์เก้าสองแปดเก้า เลขวิ่ง วิ่ง ศูนย์ เก้า วิ่งศูนย์กับเก้า ตัวเลขของ ค่ะเอามาเบิ่งตัวเลขที่ปู่เด่นเนาะค่ะเนาะ ปู่เด่นให้เลขสองตัว ปู่เด่นเลขสองตัวสามตัวค่ะสามตัวปู่เด่นไปที่ สอง สองศูนย์เก้าค่ะ เลขเด่นเลขเด่นวิ่ง ค่ะเด่นเก่า เลขวิ่งเด่นเลขเก่า เลขสองตัวจับคู่ เก้าสอง ศูนย์เก้า ศูนย์หก สามหก ศูนย์สาม เลข ค่ะ สี่เก้าค่ะ สี่เก้า สี่เจ็ด สี่ศูนย์ เจ็ดศูนย์เจ็ดสาม เจ็ดเก้า ค่ะตัวเด่นตัวร่องเนาะค่ะเนาะอันนี้ก็จะเป็นส่วนตัวเลขของปู่ล่ะค่ะ ทางเด่นทางร่องเดี๋ยวจะย้ำตัวเลขให้อีกเทื่อนึงค่ะ ตรวจสอบดีๆก่อนค่ะปู่เพิ่นเด่น ค่ะเด่นไปที่เก้า ศูนย์เก้าล่ะค่ะเด่น ศูนย์เก้าเด่นค่ะตัวนี้เด่น เพิ่นย้ำตัวน้อยๆซะอีกค่ะ เด่นศูนย์เก้า เก้าสอง สี่เก้าค่ะ ตัวเด่นของปู่เนาะ ค่ะชุดเต็มของปู่ขุนงวดประจำวันที่สามสิบเอ็ดล่ะค่ะ ชุดเต็มงวดประจำวันที่สามสิบเอ็ดเนาะปู่ให้มาสี่หลักสี่ สี่เจ็ดสี่ศูนย์สี่สามสี่เก้าสี่หกสี่สองเด่นไปที่สี่เก้าค่ะ สี่เจ็ดสี่ศูนย์เป็นตัวรองเนาะ หลักเจ็ดเจ็ดศูนย์เจ็ดสามเจ็ดหกเจ็ดเก้าเจ็ดสองค่ะ หลักสามหลักศูนย์ ศูนย์สามศูนย์หกศูนย์เก้าศูนย์สองค่ะ เด่นไปที่ศูนย์เก้า หลักสามสามหกสามเก้าสามสอง สามหกเป็นตัวรองเนาะค่ะเนาะสามหกเป็นตัวรอง หกเก้า หกสองค่ะ สองคู่ เก้าสองค่ะ คู่สุดท้าย เก้าสอง หลักเก้ามีเก้าสองค่ะ เก้าหลักสิบ เก้าสอง ปูเด่นให้ สี่เก้า ศูนย์เก้า เก้าสอง สามคู่เด่นค่ะ ส่วนคู่ร่องก็จะขีดเส้นใต้ไว้ล่ะค่ะ แนวทางตัวเลขกะล่องเบิงล่องจับตาเบิงเนาะค่ะเนาะหลายตัวแคปหน้าจอไว้เบิงค่ะ แคปหน้าจอไว้เบิงชุดเต็มของปู ส่วนเลขวิ่ง ปูให้วิ่งไปที่ศูนย์กับเก้าล่ะค่ะศูนย์กับเก้า เด่นไปที่เลขเก้าค่ะ เด่นไปที่เลขเก้า เลขสามตัว เด่นให้สองศูนย์เก้าค่ะ เลขสามตัว เจ็ดหนึ่งเก้า สองแปดเก้าก็จะเป็นตัวร่องเนาะค่ะเนาะ ในตัวเลขชุดสามตัวของปู่ขุนล่ะค่ะ ชุดนี้ มักตัวใดชอบตัวใดกะลองพิจารณาเบิ่งเด้อค่ะเด้อชุดเต็มของปู่งวดที่แล้วก็เข้าอยู่ค่ะ งวดที่แล้วของปู่อยู่ในชุดเต็มเนาะ ค่ะชุดเต็มงวดที่แล้วค่ะ อันนี้ ชุดนี้ ชุดนี้งวดที่แล้วเนาะมีสองหกค่ะ สองหกหกสองอยู่ในชุดเต็มค่ะงวดที่แล้ว งวดที่แล้วของปู่ นี่จะเป็นชุดงวดปัจจุบันค่ะ อันนี้จะเป็นงวดปัจจุบันเนาะ เอฟ ซี ก็ยังงงเด้อค่ะเด้อชุดสีน้ำเงินนี่เป็นงวดประจำวันที่สามสิบเอ็ดค่ะ งวดประจำวันที่สามสิบเอ็ดตัวเลขจะอยู่ในวงกลมหรือนอกวงกลมกะพิจารณาเอาเนาะค่ะเนาะ ทางช่องก็นำมาเสนอเป็นเพียงแนวทางเด้อค่ะเด้อแนวทางตัวเลขกะ มักกะตามบ่มักกะผ่านได้ค่ะ แนวทางตัวเลขกะขอให้ เอฟ ซี พิจารณาเอาล่ะค่ะ สุดตัวเลขของปู่ คลิปนี้เจ้ลำไยกับบ่มีหยังหลายก็จะขอจบคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้เด้อค่ะเด้อขอให้ทุกท่านทุกคนกะโชคๆหมานๆนำกันสุผู้สุคนค่ะ สวัสดีค่ะ